สวัสดีผู้ชมฟินเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมศิลาก็วันนี้จะมาทำ Daily Mission มาดูกันว่าทำอะไร สิบ ซี เค เจอ สาม Juggernaut to New Eden ก็เพิ่มเลยครับ ผมเปลี่ยนเป็น Engineer ก่อน เพราะว่า ถ้าเกิด ตัวไหนที่ผมไม่ชอบเล่นน่ะ ก็มาให้พลังงานแล้วจะได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆโดยไม่ต้องเล่นนะครับ ชิลกว่า โอเคผ่าน ก็เปลี่ยนเป็น พาแคทเหมือนเดิม ไทเกอร์คอร์ดีกว่า ดูของแก้แตกเต็มที อืม สิบ ซี เค เจอ ไปทางนี้ นี่นะครับผมไปขุดทัมเปอร์ อันนี้ก็ ตอก personal ครับ เพื่อความง่าย
Incoming thumper. Let's get to mining. I'm picking up a signal for a crashed L G V near your location. Might want to check it out. Might find something good.
เจ้ากระโดดสามตัวก็ต้องไปยึดฐาน โอ้โห มอบิงเกอร์พอดีเลย
Extraction's complete. I'm calling the data worm back now.
ผมผม สี่ตัวละ <laughs> ช่วยกันนะครับ มันจะมาแย่งผลงานผมดิ ห้าตัวแล้วครับ ไม่มีช็อตเซิลอยู่ตรงนู้นวะ เอ้ยอย่าอย่าแย่งอย่าแย่ง หกตัวละ เจ็ดตัว ผมไม่รู้ว่าทัมเปอร์มันยากขึ้นหรือเปล่าขนาดไหนนะ ว่า ผมไม่ค่อยเล่นดัมเปอร์แล้วน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดมันปรับอะไรใหม่อาจจะดีขึ้นก็ได้ครบแล้ว เย้ไปเลย ไปวอลมี นะ
Back in one piece, and not a bad load either.
I am sending the thumper back. Okay, I'm in.
ก็ผมเริ่มจะจัดเวลาในการเรียนนะครับทำให้เล่น Firefall ได้น้อยลง แต่ก็จะพยายามแบ่งเวลามานะครับ อย่างอันเนี้ยก็ทำเป็น Daily Mission ก็ทำทุกวัน ขำๆนะครับ อัปเดตสถานการณ์ จะมีคนช่วยเราไหมเนี่ย ตัวของอันเกโพน เนี่ยผมปิด Current Activity ได้นะ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงเป้าหมาย มีคนมาไหมเนี่ย โอเค มีประมาณสองคนครับ
I'm out.
โอ้ป้อมมันยังไม่ได้ทำลายเลยอ่ะ สีแดงด้วย อ๋อ มันหันมาแล้ว หนีครับ หนี สไนเปอร์ ทำไมวะ ฮะ ไม่โดน
Oh, dang. Looks like that damn malfunctioning thumper's fuel cells are overloading.
ไม่โดน เลยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บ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 
Better hurry up before it blows.
เล่นตอนตีประมาณตีสามครึ่งครับ โอ้มันมาแล้ว ผมคงว่าฆ่าเจ้าหนวดอย่างเดียวดีกว่าอย่างเงี้ย คนไม่มีเลยอะ อุ้ยเชี่ยเกือบ เฮ้ย มีหน่วยสไนเปอร์มาแล้วหนึ่งตัว รอเพื่อนเยอะกว่านี้ครับ ไม่พร้อมอะ ซับซับแมน ยิงไม่แม่นแล้ว <laughs> กดเลย
That's a little more wrecked than we can salvage.
สองคน
On to the next thing, I guess.
มีแค่สองคนอะ จะเอาแล้ว รอมันเกิดก่อนนะ อันสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ไหวอ่ะ อ้าว เฮ้ยมันพูดได้ด้วย เพิ่งรู้ว่ามันพูดได้ตัวนี้ โอ้ดูรับชิปเราซิ่ง ผมเอาเลยก็ได้วะ เอาเลย กดเลย คนเดียว จากกันหน่อยคือเป้าหมายของเรานะครับ สต็อกทูเปอร์ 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 เอา นี่เสียงแล้วจากกันหน่อยแล้ว เนี่ย หนึ่งละ ที่สอง เพื่อนจากนอตเราฆ่าหมดเลย เพื่อนเดดนอตแล้ว
The shield is down. Concentrate all fire on that generator.
You need to keep the Chosen off the disruptor.
เอ๊ะ
Keep it up. We need all those generators down to break the shield on that Warbringer.
นี่มัน Stormtrooper อะไรครับไม่รู้ว่าได้กี่ตัวแล้วนะ มันเพิ่งนับให้หนึ่งเองอะ ทำไมมันยึดง่ายๆแปลกๆสองคน อ้าวนี่ starter pack นะครับ มีหมวก
Disruptors in the tube.
โอเค Stormtrooper ไม่เอา อ๋อ แล้วมี Juggernaut Juggernaut โอเค สองตัวละ ผมว่าเราใช้ได้นะ ไม่ได้เลวร้ายอะไร เรียบร้อย ของของ ผมไม่เคยแย่งเพื่อนทันเลย เรามีหน่วยสนับสนุนทางไกลอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้โอ
Disruptor is down. We're loading another one for delivery.
เออ อย่า อย่าทำกู เออ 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 อย่า เอาไปกิน ไม่โดน กระตุกอะ เออ อย่า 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 เออ อืม ผมก็ลืมให้ดูรางวัลที่ได้นะครับ คอดาวเลย ก็ถ้าอยากให้ผมทำอีกก็ไลค์เพิ่มนะครับ จะได้รู้ อยากได้สักอย่างน้อยสักห้าไลค์นะครับ ดอไอรอน ท็อกซิก ได้สีขาว อะไรสักอย่าง จำเจ็ด คุณภาพหนึ่ง โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไลค์และ Subscribe สวัสดีครับ ความเร็ว